มาครับรถเร็วในที่102จากเชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นของกรุงเทพครับไม่ใช่ของไม่ใช่ของเธอ5248 QY
โปรดทราบที่สถานีบางมูลนากก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
วันนี้รถเร็วก็แน่นนะครับ
โทษนะคะ อันนี้ใช่102นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ ส้มโอ10 บาทจ้าเดี๋ยวลงสถานีหน้ากันแล้วจ้า10 บาทส้มโอ ส้ม10 บาทมะกอก10 บาทจ้า สถานีหน้าลงแล้วจ้า10 บาท10 บาทจ้า
เคหรอกครับรถเร็วที่102 <laughs> คนแน่นเลย คันที่7
ส้มโอก็ 10 บาท
โอเคใช่
มะกอกส้มโอ10 บาท10 บาท10 บาทครับเดี๋ยวลงแล้ว
12นี่มาต่างอันนี้ครับมีมาต่าง โอ้โห คนแซวเลย เคหรอกครับมารถเร็วที่102